สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตแบบไว้ขึ้นรูป Insert แบบนี้นะครับแต่มันจะเป็นลูกเล่นแบบเมาส์คลิกลากออกมา เพื่อนๆไม่เคยเห็นที่ไหนมีมาก่อนแน่นอนในโลกนี้ในประเทศนี้ไม่มีแน่นอนครับเทมเพลตแบบนี้นะผมทำออกมาเองแล้วก็คิดออกมาเองเป็นเวอร์ชั่นแรกนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะไฟล์ตัวนี้นะมันเป็นไฟล์เทมเพลตครับรูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแก้ไขเองปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็การเปลี่ยนรูปของไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบง่ายมากๆอ่ะเพียงแค่เพื่อนๆลากรูปของตัวเองเนี่ยมาใส่ในตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รูป insert แบบลูกเล่นแบบนี้เลยนะครับมันแบบมันเท่มากๆอ่ะไฟล์ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างแบบภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปเนี่ยคือมาจากผมที่เดียวแน่นอนนะไม่มีที่อื่นนะหรือถ้าเกิดมีที่อื่นเนี่ยก็ที่อื่นเลียนแบบผมแล้วแหละเพราะว่าผมคิดว่าผมที่แรกแน่นอนนะเพื่อนๆได้ไปเนี่ยเท่มากอ่ะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับแก้ไขอะไรได้บ้างปรับแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงการใช้งานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกนะครับมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะเพื่อนๆดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆเอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้แล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยนะ กดตกลงแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับอันนี้มันจะเป็น Picture V1 นะครับผมจะตั้งไว้ Picture V1 เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้มันก็จะมีทั้งหมด3ไฟล์นะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะว่าแต่ละไฟล์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วกันนะผมค่อนข้างภูมิใจในไฟล์ตัวนี้มากนะเพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างเท่มากๆอ่ะมันเป็นแบบโหเพื่อนๆได้ไปใช้นี่แบบโหล้ำแน่นอนนะไปที่โปรแกรม Premiere Pro กันเลยนะพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆเปิดแถบกราฟิกด้านบนนะเปิดแถบกราฟิกแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมบอกก่อนนะว่าไอไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันใช้งานได้กับโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน 2021 ขึ้นไปนะ 2021 ขึ้นไปต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีฟังก์ชันที่ทำให้เราเปลี่ยนรูปได้แบบรวดเร็วแบบนี้นะในโปรแกรม Premiere Pro 2021 ขึ้นไปเนี่ยมันมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะตั้งแต่ 2021 ขึ้นไปเนี่ยมันมีฟังก์ชันการเปลี่ยนรูปแบบง่ายๆนะผมก็เลยทำตั้งแต่ 2021 ขึ้นไปนะต่ำกว่านี้ไม่น่าจะใช้ได้แน่นอนนะก็ถ้าเกิดใครต่ำกว่านี้ก็ควรจะอัปเดตอยู่แล้วแหละแล้วก็ถ้าเกิดใคร 2021 ขึ้นไปเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะ 2022 หรือล่าสุดเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะก็พอมาถึงหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์เทมเพลตของเราเนี่ยลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะแล้วก็ลากมาใส่ในแถบ Essential Graphic อย่างนี้นะ ลากมาปุ๊บแล้วรอโหลดมาแล้วแล้วก็เลื่อนหานะครับมันจะชื่อว่า Picture นะ เนี่ยครับ Picture V1.1 1.2 1.3 นะเดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ทั้งหมดเลยแล้วกันอะ ลากลงมาทั้งหมดเลย ลากมาอย่างนี้ ลากมาอย่างนี้ สามตัวไปเลย ตัวที่1เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าตัวที่1เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นรูปเดียวอ่ะมันเป็นรูปเดียวอ่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นรูปเดียว เป็นรูปเดียวอย่างนี้นะตัวที่2นะตัวที่2เพื่อนๆดูดีๆนะมันจะเป็นขึ้นมาเหมือนตัวที่1นั่นแหละแต่คือมันจะมีการเปลี่ยนรูปเป็น2รูปนะเปลี่ยนรูปเป็น2รูปแบบเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนรูปอย่างเงี้ยมันจะมีการเลื่อนอย่างนี้อันนี้คือตัวที่2แล้วก็ตัวที่3เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนรูปถึง3รูปนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวที่ผมแก้ไขให้ดูเลยแล้วกันตัวที่1เนี่ยตัวที่1จะเป็นอย่างนี้เลยนะอันนี้คือตัวที่1ลากขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ เราก็เล่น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 ไปเรื่อยๆแล้วก็หุบหายไปอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวที่1นะตัวที่2เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยลากขึ้นมาเป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีเมาส์ลากมาเปลี่ยนรูปอย่างนี้เลย แล้วก็หุบหาย เป็น2รูปยังไงล้ำปะโคตรล้ำบอกเลยไม่มีที่ไหนแน่นอนนะแล้วก็ตัวที่3นะเป็นอย่างนี้ ลากขึ้นมาปุ๊บ ดูดีๆนะ เปลี่ยนรูปอีก1รูป นี่เปลี่ยนรูปอีก1รูปเป็น3รูปเป็นไง แล้วก็หุบหายนี่ โคตรล้ำผมบอกเลยว่าแบบ โอ้โห อะไรมันจะแบบ เจ๋งขนาดนั้นนะก็อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแรกนะผมบอกก่อนว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ผมทำแบบเป็นไฟล์เทมเพลต insert รูปอะเวอร์ชันแรกนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเสนอแนะหรืออยากจะแนะนำอะไรจริงๆแนะนำผมมาได้เลยนะคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะใครอยากจะแบบได้แบบไหนอยากแนะนำว่าต้องทำอย่างนั้นนะอย่างนี้นะหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้หมดเลยนะผมไม่ซีเรียสเลยนะแนะนำผมมาได้เลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันสามารถปรับแต่งแก้ไขได้อย่างง่ายดายนะให้เพื่อนกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตของเราเนี่ยอันนี้คือตัวไฟล์ที่1ก่อนนะอันนี้คือตัวไฟล์ที่1พอกดที่ไฟล์เทมเพลตมาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่แถบ edit เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบง่ายเลยนะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบง่ายเลยอ่ะก็คือวิธีการเปลี่ยนรูปเนี่ยให้เพื่อนเอารูปของเพื่อนๆเนี่ยเราก็เช็ครูปก่อนว่าเรามีรูปยังไงอ่ะสมมุติผมมีรูปพวกนี้เนี่ย ผมอยากได้รูปนี้ผมก็จะดึงไอ้ตัวนี้เนี่ยมาใส่อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันลากมาใส่ในเทมเพลตได้เลยก็คือไอ้ตอนนี้เนี่ยมันเขียนว่า pic 01ใช่ไหมสีม่วงๆน้ำเงินเนี่ยเขียนว่า pic 01ตรงนี้เนี่ยผมเขียนว่าเปลี่ยนรูปเนี่ยเพื่อนๆลากรูปมาใส่ไอ้ตรงนี้ได้เลยนะลากมาใส่เลยนะลากอย่างนี้เลยนะจิ้มอย่างนี้ ปุ๊บดึงมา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  มาปล่อยใส่ตรงนี้ได้เลยนะปล่อยใส่ไปเลย แค่นี้เลย แค่นี้แค่นี้ แค่นี้คือเสร็จเลยมันง่ายไหมง่ายมากแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอย่างเช่นการปรับขนาดของมันเนี่ยมันจะปรับขนาดไม่ได้หรือจะปรับให้เป็นแนวนอนแนวตั้งอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้อง fix มามัน fix มาเพื่อที่แบบ มันจะเป็นเรื่องของจุดต่างๆเรื่องของการเคลื่อนไหวขอบการใช้เมาส์ดึงออกเป็นลูกเล่นอะไรเงี้ยมันเลยจำเป็นต้อง ต้อง fix ขนาดไว้เท่าขนาดเนี้ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเกิดผมคิดวิธีทางอย่างอื่นออกหรือผมอาจจะทำ แบบแนวนอนมาเพิ่มหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยผมกำลังอยู่ในช่วงการคิดการทำอะไรเพิ่มนะเพื่อนๆก็สามารถแนะนำมาได้นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยแนะนำผมมาได้หมดเลยเพราะว่าผมก็ทำคนเดียวเนี่ยมันก็ตันนะบางทีมันก็คิดอะไรไม่ค่อยออกนะใครอยากได้แบบไหนก็บอกมาแต่ในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นขนาดที่ค่อนข้าง fix ไว้ผมก็จะพยายามทำออกมาให้มันค่อนข้างกลางๆนั่นแหละให้แบบใช้กันได้หลากหลายนะมันก็จะเป็นขนาดนี้นั่นแหละข้อจำกัดคือมันไม่สามารถแบบ ทำให้เป็นกว้างได้หรือสูงกว่านี้ได้หรือขยายใหญ่กว่านี้ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะไปขยายได้แบบมือเป็นแค่ในส่วนของ Effect Control ขยายได้นิดหน่อยแค่ขยายเล็กใหญ่นะแต่มันแบบ ทำให้กรอบนี้เนี่ยมันกว้างขึ้นหรือสูงขึ้นไม่ได้นะอันนี้คือต้องบอกข้อจำกัดของตัวนี้ไว้ก่อนนะก็พอเราเปลี่ยนรูปเสร็จแล้วเนี่ยรูปเราอะถ้าเกิดเราวางมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตำแหน่งนะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆควรจะปรับแต่งรูปของเพื่อนๆมาให้พอดีกันนั่นแหละแต่จริงๆมันก็ยังสามารถปรับได้นะก็คือขยายเนี่ยเพื่อนๆลองซูมเข้าซูมออกตรงเนี้ยดูได้ค่าเริ่มต้นมาถึงเนี่ยมันจะปรับให้มันฟิตพอดีไอตัวเทมเพลตตัวกรอบนี้นั่นแหละมันจะปรับให้ฟิตพอดีนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอีกนิดหน่อยเนี่ยมันสามารถทำได้นะเห็นนะอย่างเงี้ยมันสามารถปรับได้หรือใครอยากจะหมุนภาพอะไรเงี้ยแต่คือเราต้องคำนึงด้วยนะไม่ใช่หมุนไปเนี่ยแล้วภาพมันขาดอะไรเงี้ยมันไม่เต็มจอไม่เต็มกรอบมัน ผมลากมาเนี่ยผมก็จะปล่อยเลยแค่นี้มันก็โอเคแล้วเห็นไหมมันพอดีโอเคลากรูปมาปล่อยคือจบเลยอ่ะเอาจริงๆมันจบเลยอ่ะพอเราเปลี่ยนรูปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราพับไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสีจุดสีขอบจุดก็ปรับแต่งกันได้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีตัวนี้แล้วกันตัวนี้ให้เข้มๆหน่อยแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยมาดูดสีให้เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะของผมนะอันนี้คือผมชอบแต่งประมาณนี้แล้วก็ขนาดจุดเนี่ยก็คือไอ้จุด8จุดที่มันเป็นจุดมุมๆเนี่ยเพื่อนๆปรับขนาดได้เงี้ย แล้วก็ขนาดขอบจุดอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนเนี่ยมันมีขอบเส้นขอบเนี่ยขอบจุดเพื่อนๆสามารถปรับได้อย่างนี้ แต่ผมจะเอาให้มันสีเดียวกัน ประมาณนี้ความโค้งจุดเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้มันเป็นวงกลมใช่ไหมไอ้จุดเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นวงกลมเราลากไปไว้สุดเลยลากไปซ้ายสุดเงี้ยมันก็จะเหลี่ยมหรือลากออกมาหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมนๆโค้งๆอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดลากมาอีกหน่อยนึงเนี่ยให้มันกลมๆเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะความชอบผมอาจจะลากให้มันเหลี่ยมๆอย่างนี้ก่อนละกันนะแล้วก็สีเส้นขอบก็คือเส้นขอบของกรอบรูปเราเนี่ยผมจะเอาให้เป็นสีเดียวกับจุดเลย เห็นไหมมันเป็นธีมเดียวกันแล้วแล้วก็ขนาดเส้นขอบเนี่ยก็คือเส้นขอบเส้นกรอบรูปมันนั่นแหละ ก็เอาใหญ่ๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะส่วนไอ้เรื่องตรงนี้เพื่อนๆไปลองปรับแต่งกันดูปรับเล่นกันดูได้แล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเงานะตรงนี้จะเป็นส่วนของเงาทั้งหมดเพื่อนๆปรับได้เลย ปรับเงาปกติได้เลยนะพอเสร็จแล้วเนี่ยพอปรับตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือเสร็จเลยนั่นแหละลองเล่นดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมเราเอาไปใส่แบบช่วงที่เราแบบพูดถึงอะไรก็ช่าง สมมุติเราพูดถึงสถานที่เราพูดถึงสถานที่อะไรสมมุติเราพูดอยู่เราอันเนี้ยมันจำลองเหมือนเป็นเทมเพลต insert รูปอ่ะเหมือนเป็น insert รูปอ่ะจริงๆผมถ้าจำไม่ผิดนะผมคิดว่ามันใส่เป็นวิดีโอได้นะเพื่อนๆลากวิดีโอมาใส่ในตรงเปลี่ยนรูปเนี่ยผมคิดว่าทำได้นะแต่ผมก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำในตอนนี้นะผมก็อาจจะอยากแนะนำให้เป็นรูปภาพก่อนละกันนะเป็นการ insert รูปภาพนั่นแหละแต่ผมเดาว่ามันน่าจะใส่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดจำไม่ผิดมันใส่ได้แต่อย่างที่ผมบอกผมจะแนะนำเป็น insert รูปภาพก่อนละกันสมมุติเพื่อนๆพูดถึงอะไรก็ช่างแล้วเราอยากจะแบบขึ้นรูปอะแต่แบบไม่ได้เด้งรูปขึ้นมาเฉยๆอะมันก็น่าเบื่ออะไรเงี้ยเด้งรูปขึ้นมาปกติมันก็แบบปึ๊บขึ้นมามันก็น่าเบื่อมันเหมือนทั่วๆไปอะเราไม่อยากได้อย่างนั้นน่ะเราก็เอาไอ้เทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละเทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละมันก็จะมาแทนที่ไอการขึ้นรูปแบบปกติของเพื่อนๆนะมันทำให้การขึ้นภาพ insert ของเพื่อนๆเนี่ยดูดีอ่ะทำให้คลิปดูดีขึ้นอีกเยอะลอง play ดูมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย พอเด้งขึ้นมาสุด เราก็เล่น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 ไปแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะขึ้นแค่นี้หดเข้าไปเลยหดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยหดเข้าไปเลยมันสามารถหดยืดหดได้เลยนะอิสระแล้วเราลองเลื่อนดูเห็นไหมมันก็จบของมันตามที่เราหดเห็นไหม อันนี้คือข้อดีของตัวนี้นะ ก็คือลองเล่นดูมันก็จะเด้งขึ้นมาฟึบ อันนี้คือการ insert ละ หรือถ้าเกิดใครแบบมีเวลาหน่อยขยันขยันหน่อยนะ ตัดตัวด้านล่างเงี้ยตัดตัวด้านล่างแล้วก็ใส่เบลอใส่เป็น Gaussian blur ให้ด้านล่างเนี่ยมันแบบเบลอเบลอนะ ให้ด้านล่างมันเบลอเบลอ นี่ครับเบลอเบลอละมันจะได้แบบไม่กวนกับภาพ insert ของเรามากเกินไปนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะใส่เป็น dissolve ผมอาจจะดึงเข้ามาหน่อย ให้มันล้ำเข้ามาหน่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เห็นภาพ insert ของเราใช่ไหมผมก็อาจจะดึงเข้ามาอีกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็น dissolve ไป มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดขยันขยันหน่อยมีเวลาเนี่ยเราก็ปั้นไปอย่างเงี้ยเห็นนะมันก็ค่อยๆ fade ไปเบลอแล้วอันนี้รูป insert ก็ขึ้นมาฟึบเห็นไหม เป็นไง ประมาณนี้แล้วเราก็หดอันนี้เข้ามาประมาณนี้ตอนนี้เนี่ยรูปมันเด้งออกแล้วใช่ไหมรูปมันเด้งออกเราก็ควรจะต้อง fade ให้ภาพเนี่ยมันชัด ประมาณนี้ ฟึบเห็นไหมภาพด้านหลังเนี่ย background เนี่ยมันก็จะค่อยๆชัดตอนรูปหายไปนี่ครับ ประมาณนี้เห็นไหม ลองไปลองปรับแต่งลองไปเล่นกันดูเห็นไหมเห็นไหม มันแบบ ถ้าเกิดเราปรับให้มันเบลอหน่อยมันก็จะดูดีด้านหลังเนี่ยมันก็จะได้ไม่กวนภาพ insert ของเราอันนี้มันก็จะเป็นแบบแนว insert อะอย่างที่ผมบอกมันเป็นแนวภาพ insert นะไปลองปรับแต่งลองแบบลองใช้งานกันได้นะลองโหลดกันไปเยอะๆแล้วก็มี feedback มาหาผมบ้างนะว่าผมควรจะทำยังไงอีกผมควรจะทำยังไงต่อไปควรจะใส่อะไรเพิ่มควรจะปรับแต่งยังไงแต่ชัวร์ๆเนี่ยไอ้ลูกเล่นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถปรับกรอบได้นะปรับกรอบให้มันแบบกว้างขึ้นให้มันสูงขึ้นอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ อยากได้ขนาดเพิ่มขึ้นเนี่ยผมต้องทำไฟล์เทมเพลตออกมาเพิ่มนะแบบต้องทำ fix ขนาดออกมาเผื่ออยากได้แนวนอนอยากได้แนวตั้งอะไรเงี้ยต้องทำขนาดนั้นๆออกมาต่างหากนั่นเองนะแล้วก็มาที่ในตัวที่2ตัวที่2ก็คือที่มี2รูปใช่ไหมให้เพื่อนกดเปิดลงมาพอกดเปิดลงมาเนี่ยมันก็จะมีให้เราเปลี่ยน2รูปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูไอ้2รูปนี้เนี่ยวิธีการเปลี่ยนรูปเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยเราชอบรูปไหนเนี่ยเราเช็คดูก่อนรูปนี้เราชอบเราลากมาใส่เลยพลิก1เห็นนะเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปิดรูปมาเราชอบรูปไหนอยากได้รูปไหนใส่อีกเป็น insert ลากรูปนั้นมาใส่ใน pic 2แต่ pic 2มันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาของมันเราก็เลื่อนไปเลื่อนนี่ครับเห็นนะเห็นนะเห็นนะ โคตรง่ายโคตรเจ๋ง ล้ำมากผมบอกเลยล้ำล้ำมากเพื่อนๆไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนสำหรับตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ แล้วมันก็ยังสามารถยืดหดได้นะทำเป็นเล่นไปมันยืดหดได้นะขนาดเราเปลี่ยนเป็น2รูปแล้วอะแต่มันก็จะเร็วขึ้นถ้าเกิดเราหดเข้ามามันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมรูปที่2เนี่ยมันก็จะเลื่อนเร็วขึ้น มาปึ๊บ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 เห็นไหมมันก็เลื่อนเร็วขึ้นมาแล้วก็ ออกไปแล้วก็ มีเมาส์ดึงเข้ามาแล้วก็หายไป อะไรประมาณนี้ เห็นไหม โห โคตรล้ำอ่ะ เอาจริงๆบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากในตัวนี้นะอันนี้คือภูมิใจจริงๆแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยผมทำมาค่อนข้างนานมากๆใช้เวลาทำนานจริงๆเพราะว่าจะไปให้หาดูที่ไหนอ่ะมันก็ไม่มีเล็บให้ดูอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ผมดูเลยอ่ะผมทำไฟล์เทมเพลตไอตัว lower third ที่ผมเคยทำแจกตัวนั้นไปนั่นแหละแล้วผมก็มาลองนั่งดูว่า ไอไฟล์เทมเพลต lower third ที่เพื่อนๆเคยโหลดไปอ่ะที่มันเป็นแบบเมาส์คลิกลากอย่างเงี้ยแนวลูกเล่นอย่างนี้ใช่ไหมผมมานั่งคิดว่า มันก็น่าจะใส่เป็นรูปภาพได้ใช่ไหมแล้วผมก็ต้องมานั่งแกะนั่งวางนั่งใส่แล้วก็กลับไปกลับมาระหว่างโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้อะไรเงี้ยนั่งทำอยู่ประมาณแบบโหยหลายอาทิตย์นะหรือเป็นเดือนเนี่ยแหละกว่าจะสมบูรณ์ออกมาเป็นไฟล์ให้เพื่อนๆโหลดได้เนี่ยนานมากก็ต้องย้ายไปย้ายมามันบางทีเนี่ยมันต้องคำนึงอะไรหลายๆอย่างคำนึงเรื่องที่แบบเวลาเพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยจะใช้งานยังไงเหมาะไหมไปใช้งานในส่วนตรงไหนจะใช้งานกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมคิดเยอะคิดโหเยอะแยะวุ่นวายไปหมดว่ามันควรจะต้องเป็นเทมเพลตไหมหรือมันควรจะเป็นยังไงมันควรจะเป็นไฟล์อะไรอะไรอย่างเงี้ยไปใช้เพื่อนๆจะสะดวกไหมถ้าเกิดสะดวกเราก็ทำออกมาให้เพื่อนๆเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยมันคิดแล้วคิดอีกเยอะเพราะว่าหลักๆบางทีเนี่ยผมไม่ได้ตัดงานอย่างที่เพื่อนๆตัดบางทีงานผมอาจจะไม่ได้เหมือนเพื่อนๆอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบไหมเหมาะไหมกับงานของเพื่อนๆนะก็เลยพยายามทำออกมาให้มันค่อนข้างกว้างๆแล้วกันนะเพื่อที่งานของเพื่อนๆเนี่ยจะได้ลองเอาไฟล์พวกนี้เนี่ยไปลองใส่กันดูแบบให้มันเป็นวงกว้างหน่อยนะมันจะไม่ได้แบบเป็นเฉพาะทางอะไรสักทีเดียวอ่ะมันก็สามารถใส่ได้ทุกคลิปนั่นแหละเราอยากจะไปขึ้นเป็นภาพ insert ยังไงเราก็ขึ้น ผมว่ามันค่อนข้างเท่ ในคลิปนี้ แล้วก็ในตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 3 มันก็คือเหมือนกันนั่นแหละ ตัวที่ 3 มันจะมีให้เปลี่ยนเป็น 3 รูปแบบนี้นะ วิธีการใส่เนี่ยก็คือเราก็เลือกรูปของเราก็คือปกตินั่นแหละ เราก็ลากมาใส่1 1ก็เปลี่ยน แล้วก็พลิก2ใช่ไหมพลิก2นี่ครับพลิก2อันนี้พลิก2แล้วก็เลือกรูปปกติเลย เลือกรูปรูปนี้พลิก2มาใส่ก็เป็น2แล้วเห็นไหมแล้วก็พลิก3พลิก3อันนี้ก็คือรูปอันนี้แล้วก็หารูป รูปนี้เราก็ลากมาใส่พลิก3ลากมาใส่ปุ๊บเห็นไหมเปลี่ยนหมดละ มาดูไล่ดูมันก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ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 ลากออกมาเป็นรูปที่1เปลี่ยนเป็นรูปที่2ปุ๊บอย่างนี้แล้วเมาส์มันยังค้างอยู่อย่างนี้นะ รูปที่2เนี่ยผมว่ามันก็เร็วเลยอะแล้วก็ไปรูปที่3อย่างเงี้ยเห็นไหมรูปที่2ปุ๊บแล้วเมาส์ยังอยู่แล้วก็ปุ๊บ มันจะเป็นลูกเล่นเหมือนแบบ เหมือนเราเลื่อนโทรศัพท์อะเราใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์แบบปุ๊บอย่างเงี้ย ลูกเล่นของมันอะของเมาส์ตัวเนี้ยมันเหมือนแบบเราใช้เมาส์ดึงรูปเปลี่ยนอะ อย่างล้ำอะอย่างล้ำอย่างล้ำบอกเลย แหม อันนี้ภูมิใจจริงๆจบ ประมาณนี้สำหรับไฟล์เทมเพลตแบบ insert รูปภาพนะผมค่อนข้างภูมิใจกับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะจริงๆผมภูมิใจทุกไฟล์นั่นแหละที่ผมทำออกมาแจกนะผมก็ตั้งใจทุกไฟล์ตั้งใจมากๆกว่าจะทำได้แต่ละไฟล์เนี่ยผมค่อนข้างใช้เวลาทำอย่างที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปนั่นแหละก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้หน่อยแล้วกันครับว่ามีประโยชน์นะมีประโยชน์มากๆเพื่อนๆพิมพ์มาเลยว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะพี่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะมีประโยชน์มากๆเลยครับอะไรเงี้ยพิมพ์มาเลยนะมันเป็นกำลังใจมากๆสำหรับผมเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไฟล์เทมเพลตตัวนี้ไปใช้แล้วเนี่ยแล้วติดขัดปัญหาอะไรนะครับหรือไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากให้เพิ่มอะไรหรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็ช่างนะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะหรือจะแนะนำผมอะไรก็ช่างเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรเจ๋งๆมาแจกเนี่ยหรือคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนอะไรนะครับฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ